สวัสดีครับ ก็อยู่กับผมเกกันดั้มอีกเช่นเคยนะครับ ถึงแม้จะห่างหายกันไปเนิ่นนานนะ เนื่องจากว่าไม่รู้จะทำคลิปเกี่ยวกับเกมอะไรนะ รวมไปถึง Grand Summoner เอง ถึงแม้ว่าตัวก่อนๆหน้า หลังจากตัวซิมอนคลิปล่าสุดลงไปนะ ผมก็มองว่าไอตัวอีเวนต์ก่อนหน้านี้บางด่านนะ พวก mission อะไรอย่างเงี้ย บางด่านมันก็น่าสนใจน่าตีแต่ว่าผมก็ก็หาเวลาว่างในการทำไม่ได้จริงๆนะไอตัวด่านที่มัน drop อุปกรณ์ อ่าสาย support ที่มันเร่งเกรดห้าสิบอะเร่งหมู่อันนั้นผมก็ไม่ได้ทำแล้วก็ตีตัวเองก็ตีไม่ทันเหมือนกันด้วยเพราะว่าไม่ไม่ว่างนะจริงๆ ก็ตามนั้นแล้วกันนะครับ ก็วันนี้ก็เป็นหนึ่งวันที่สำหรับคนที่เล่นเกม Grand Summoner น่าจะรอคอยนะครับเป็นสำหรับ อ่าฝั่งเซิร์ฟ global เนาะที่ไม่เกี่ยวกับ เจ พี นะ อย่างที่เห็นเห็นนะครับว่าของ เจ พี รอบก่อนตัว Fairy Tail นี้ก็มาก่อน เซิร์ฟ global สักพักก็แหละสักเกือบสองเดือนหรือสามเดือนได้หรือเปล่าตอนที่ ตัวฮาเซเนะเข้าของ global แต่ว่า Fairy Tail เข้าของ เจ พี ก่อนมั้งน่าจะอย่างนั้น อืมก็ตามนี้เลยแล้วกันครับ login ตั้งแต่ก่อนหน้านี้ เอ่อห้าวันมั้งเอ้ยเจ็ดวันก็ถ้า login แล้วก็ได้ตัวตั๋ว collab โอ้ตัว ตัวตั๋วเนี้ยมาก่อนหน้า login มาต่างๆก็ตามนั้นแล้วกันแล้วก็ตัว login ตั๋วใหม่ที่อยู่ตามมุมซ้ายล่างของภาพเลยนะครับ ก็ login ประจำวันแต่ละวันก็ได้ตั๋วในการสุ่ม เอ่อตัวนัตสึ ดากุนิวกับ ลูอ่าลูซี่ กับเจ้าตัวนัตสึดากุนิวแล้วก็ลูซี่ฮาฟ ฮาฟิเลียนะอืมโอ้โหก็จำไม่ได้การ์ตูนโปรดผมเลยนะดูอนิเมะยันจบนะมังงะไม่เคยอ่านนะครับภาพหลังจากจบอนิเมะก็ไม่เคยดูนะ ก็อย่างนับตั้งแต่วันนี้เนาะวันที่ แปดเดือนสี่หรือเรียกแบบภาษาญี่ปุ่นก็เดือนสี่วันที่แปดนอกวันนี้นะครับเวลานี้นะวันที่อัดคลิปเลยนะก็ตอนนี้ก็มีแค่ตัวนัตสึดากุนิโอกับลูซี่ ฮาฟิเลียที่เข้ามาก่อนนะตัว เอลซ่ากับอ่าเกรย์ก็ยังไม่เข้าก็คงต้องรอไปก่อนนั่นแหละแล้วก็พวกตัว อ่า New Summer Pack เนี่ยไอตัวเนี้ยนะ อ่าหนึ่งดอล แล้วกันถ้าพวกต่างชาติเขาเรียกว่าแพ็คหนึ่งดอลที่เขารอคอยกันก็ อ่ากลับมา rerun เลยเนาะสำหรับคนที่ถ้าเติมไปก่อนก่อนหน้าตัวฮาเซเนะเข้านะตอนตัวฮาเซเนะแล้วก็หลังจากอีเวนต์ฮาเซเนะมา มันไม่มีแพ็คนี้ไง <laughs> บางคนที่เขาชื่นชอบ อ่าตัวเหล่าโวคลอยนะไม่ว่าจะฮาเซเนะหรือซากุระเองก็ดีเงี้ยอืมก็อดลุ้นนะเพราะตัวแพ็คนี้มัน กี่เดือนมันรีทีนึงอะไอ <laughs> ไอ New Summon ก็ถือว่าดีแล้วกันแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ อยากจะสักหนึ่งดอล กับ step up ที่ ดวงใครดวงมันแล้วกันพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับอ่าชักจูงใครไม่ได้นะเพราะว่า เกมนี้ก็เหลก็พอตัวนะ ก็แน่นอนนะครับ ก็แน่นอนนะครับสำหรับช่องผมห่างหายกันไปนานกลับมาทีหนึ่งกับการ crossover ที่เป็นตัวละครอนิเมะที่ผมค่อนข้างจะชื่นชอบเลยนะแต่เห็นเซิร์ฟ จี พี เข้าผมก็พยายามตั้งใจที่จะเก็บเพชรเก็บแอสโตน เพื่อที่จะสุ่มตัว Fairy Tail จริงๆนะแต่ ไอตัวตู้ของก่อนหน้านี้ที่เป็นมีตัว ไอ้พวกมิเรนด้าอะไรอย่างนั้นอ่ะมันมาแล้วมันโยโยนผมผมเลยสุ่มอีกทีหนึ่งเพชรผมก็เลยมีอยู่แค่นี้ไม่เยอะนะเพราะรู้สึกว่าหลังจากอัปเดตแล้วเข้าเซิร์ฟมา รู้สึกตัวเกมน่าจะแจกสี่สิบเพชรไม่รวม login นู่น login นี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยอีกต่างหากนะครับอืมรู้สึกแค่เหมือนตัวปิดเซิร์ฟไปแล้วเปิดเซิร์ฟวันนี้น่าจะน่าจะไม่ผิดนะครับน่าจะได้ประมาณสี่สิบเพชร step up แรกไปเลยนะกันนัตสึดรากูนิวได้มาก็ดีได้มาก็รีวิวถ้าไม่ได้ก็ ไม่ได้ก็ต้องหาไอดีอื่นที่มันได้นะ แต่จะตัวไหนก็ขอขอแค่เป็นสองตัว ตัว collab ยังไงก็โอเคนะครับไม่ว่าจะ ลูซี่ฮักทาเลียหรือนัตสึเนาะอืม ถ้าได้นะ <laughs> แล้วเดี๋ยวพอสุ่มเสร็จ อืม สายฟ้าเยอะแต่ว่าไม่รู้ดิ เดี๋ยวพอสุ่มเสร็จเดี๋ยวไปดูตัว quest หน่อยละกันผมเห็นตัว quest แล้วผมอึ้งอยู่นะสำหรับการที่แจกตัว ตัว crossover เยอะขนาดนั้นนะนะก็แค่ตัวตัวนะอืมไม่ได้รู้เรื่องหนึ่ง ถ้าถ้ากดเลยมัน skip นะถ้าถ้าสมมติเป็นตัวที่มีอยู่แล้วอะแต่ถ้าไม่ใช่มันจะโหลดหน้า cutscene เข้านะก็ภาวนาหวังว่า จะโหลด โอเคครับไม่โหลดโยมิอีกแล้วแน่นอนมาค่อนข้างจะบ่อยนะไม่ว่าจะไอตัวเนี้ยหรือว่าโยมิเนี่ย แฮกนะ C C King Hack อืม Exchange ก่อนแล้วกัน แลกเปลี่ยนผลึก เอามาเป็นแอสโตนนะครับ ก็มี สามพัน ก็ได้อีกห้าร้อยก็เดี๋ยวไปย่อยย่อยตัวละครก็พอแหละ จริงๆใจผมว่าเหลือห้าสิบเพชรนี่ เดี๋ยวขอดูอ่าตัวอุปกรณ์กันนะอีกสิบ damage burn สี่สิบเปอร์เซ็นต์ more auto fire gauge อืม อุ้ยหนึ่ง damage เลยเหรอ รีนะ ก็สำหรับใครที่สนใจอุปกรณ์ limited ละกันใช้คำนี้แล้วกันเนาะมันก็ไม่รู้จะพูดยังไงได้นอกจากคำว่า limited นะครับสำหรับ crossover ไม่ว่าจะอนิเมะหรือการ์ตูนเรื่องไหนก็ตามแต่ยังไงก็เป็น limited ทุกชิ้นนะต่อให้มันจะดีหรือไม่ดีใครจะว่าไม่ต้องสุ่มแต่ถ้าคุณชื่นชอบในการ์ตูน Fairy Tail ผมมองว่าสักทีนึงก็น่าจะเป็นเรื่องงามยามดีนะโอ้เพชรไม่พอสมได้แค่ทีเดียวนะ ขาดไปเม็ดนึง หนอๆมา โอ้โหชิ้นเดียวเองอ่ะตัว <laughs> ชิ้นเดียวเองงั้นหรือ โอ้ไม่นะ รู้สึกก่อนที่เฮ้ย เฮ้ยกำไรเอ้ยไม่ใช่ อ่าเรียกว่าอะไรดีวะสร้อยของเกรเนาะโอ้เป็นสีดาวเหรอไม่ทันดู ก็ ถึงแม้ว่าอย่างน้อยจะเป็นอาวุธสีดาวก็จริงแต่ก็เป็น limited นะครับ หลังจากจบอ่าสี่สิบแปดวันนี้ไปยังไงก็ไม่มีโอกาสได้นะอู้ limited ยังไงก็คือ limited นะ โอ้ไม่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ อืมมันไม่ใช่ limited แต่ไม่เคยมีก็ล็อกไว้ก่อนก็ได้ Increase อ่าสำหรับเพิ่ม Attack ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบวิ แล้วถ้าเกิดผู้ใช้เป็นอ่า unit ธาตุน้ำ เพิ่มความแม่นยำอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สิบ วิ แต่นี่แค่เลเวลแรกนะ ยังไม่ได้ exchange แอร์ตีบวกตัวอุปกรณ์ตรงนี้เนาะ อืม เดี๋ยว exchange แรก Astone กันนะครับ แน่นอน ช่องผมนี่ เน้นทำ อ่า สาระ no เน้นสุ่มใช่นะ เน้นเกลือๆเอาไว้ก่อน อืม เนี่ยเดี๋ยวอ่าพูดถึงตัว quest หน่อยแล้วกันว่ามีผมตกใจจริงๆนะ กับการที่ โอ้ ไม่รู้ว่าทำไมเกม อ่า ตัว crossover รอบเนี้ย มันถึงได้แจกตัวคูปองในการ อ่า ตั๋ว crossover เนาะ เยอะขนาดเนี้ย login ครบห้าวัน การันตีตั๋วสิบตั๋วเลยคือแบบ ว้าว เคลียร์ด่านตัวอีเวนต์เนาะ ที่เป็นตัวที่ด่านกำหนดตัวเนี้ย อืม ก็ได้อีกสิบตั๋ว อันนี้ก็ถ้าเกิดเคลียร์ chapter ของตัวด่านถึงตัวที่ quest กำหนดเนาะ chapter ที่ห้านี้ก็ได้อีกสิบตั๋ว ที่ผมเอามาง่ายๆกว่านี้ก็คือ มันระบุแค่ว่าเนี่ย awaken awaken one unit อะ แค่คุณทำการ awaken unit หนึ่งตัวก็ได้ไปเลยเหรอสิบตัว อันนี้แค่อยากจะมาลองนะ ลองไปพร้อมกับคนดูเลยนะ เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ก็โอ้ย เสียแล้วกระจก อ๋อ ตัวที่มันกระจกหาง่ายมันหน่อยแล้วกัน ไม่ค่อยได้เล่นนะ เอาตรงๆ คือจะ awaken ตัวละครสักตัวหนึ่งก็ขอเป็นแบบว่า <laughs> ประหยัดประหยัดกระจกหน่อยนะครับ มันไม่ค่อยไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ช่วงนี้ ตัวนี้กระจกก็พอได้นะ โยมิไม่ค่อยอยากทำเท่าไหร่เลยวะ <laughs> เดี๋ยวขอดูตัวกันแป๊บนึงนะครับ อ่า ก็คงต้อง awaken ตัวโยมิแล้วล่ะ เพราะว่ากระจกมันก็ แล้วแต่บางรอบที่ตัวด่านเปิดเนาะ แต่ว่ารอบนี้ผมก็มองว่า โอ้ ตัวนี้ด่านปิดอยู่นี่ นั่นไง คือก็รอบก่อนๆนี้ผมก็ได้ลองกระจกไว้สักประมาณนึงแล้วกันสำหรับตัวโยมิก็ปลดไปแล้วกันนะครับ เพื่อ quest แล้วกัน บอกงี้นะ เพื่อ quest อ่าสิบ คูปอง crossover เนาะ อืมสิบตัว ก็หวังว่ามันคงจะใช่อย่างที่ผมคิดแล้วกัน เพราะมันเขียนอย่างนั้น มันไม่ได้ระบุว่าอะไรเลยว่าแบบจำเป็นจะต้องเป็นตัว crossover เท่านั้นไม่อะมันแค่บอกว่า อ่า awaken หนึ่ง unit อะได้เลยสิบตัว ถ้าถ้าไม่ผิดพลาดประการใดนะ ตามนั้นเลยนะนะครับคุณผู้ชม ใครเริ่มเริ่มเล่นใหม่ช่วงนี้หรือเป็นผู้เล่นเก่าแล้ว โอ้โห ได้สุ่มกันชื่นใจแน่นอนนะสำหรับ crossover ticket แต่เป็นของ part one นะอืม คือต่อให้คุณจะเก็บเยอะขนาดไหน แต่คุณสมมุติว่าแบบว่า เอ้ยยังไม่อยากสุ่มอะครับ อยากไปรอเอลซ่าเก แต่ยังไงเกมเนี้ยมันถ้ามันเป็นสอง part เงี้ย มันก็แบ่งช่วง ของตัวตั๋วแล้วก็ตัวตู้เดียวเนาะ part one ก็ตั๋วของ part one ตั๋ว part two ก็ตั๋วของ part two ต่อไปที่ผมมองว่าถ้าสำหรับใครที่ แต่ก่อนเป็นสายแบบว่าสะสมตัว Rainbow Gem นะ ตัว quest ตัวเนี้ย โอ้ไม่ใช่แล้ว เอาขอใหม่ขอใหม่นะ <laughs> เป็นดันกด go เลย ตัว quest A Exchange Rainbow Gem ก็คือให้เราแลกเปลี่ยนอาวุธจาก อ่าตัวร้านค้า Exchange ที่เป็นตัวแลก Rainbow Gem มันเนาะ อะไรก็ได้ในชิ้นหนึ่งอะแล้วคุณได้อีกสิบตัวการันตีไปเลย ของสำหรับสุ่ม อ่า Fairy Tail Part one เนาะผมเรียก Part one แล้วกันนะ ก็ตามเนี้ยแล้วแล้วคุณผู้ชมคิดดูนะ ถ้าไม่ได้สะสม Rainbow Gem อะ ถึงขนาดเนี้ยสามสิบ Rainbow Gem อะแล้วอยากได้ตัวสิบคูปองของไอ้ quest mission นี้มากๆ ผมก็มองว่าค่อนข้างจะยากนะ เพราะว่าเนี่ยอย่างขั้นต่ำสุดอ่าอุปกรณ์ขั้นอันล่างสุดเลยอะที่เป็น True เนี่ย มันก็ก็คือเป็นพวกอุปกรณ์ของเจาะจงของตัวฮีโร่หรือ unit แต่ละตัวที่เป็นตามรูปที่มันขึ้นอยู่ตามอุปกรณ์นะเนาะอย่างไอ้ไอ้เนี่ยก็อย่างเงี้ยเนาะ อืม ก็ต้องสามสิบ gem อะหรือไม่ก็ถ้าบางตัวคุณอยากไปอยากอยากไอตัวพวกเนี้ยสิบห้า gem มันก็สำหรับคนที่มีน้อยไม่ค่อยได้สะสมหรือไม่ได้ได้สุ่มเยอะ ไม่ได้สุ่มพวกอ่าตู้อุปกรณ์เยอะแล้วมันได้ตัว Exchange เนี่ยนะไอ Rainbow Gem มาเยอะอย่างผมที่เป็นที่เป็นชอบผมเป็นคนที่ชอบดอง Rainbow Gem อยู่แล้วนะเพราะว่าถ้าตัวละครยังไม่มาผมก็ยังไม่แลก อุปกรณ์ที่ต้องการแน่นอน แต่ตอนนี้ก็ดูเหมือนเกมจะ บังคับให้แลกแล้วล่ะ เพราะว่าต่อให้มีไม่มี แต่อยากได้ quest ก็ต้องแลกอยู่ดีอ่ะอืม มันต้องแลกแล้วมันแล้วผมมองว่าถ้าถ้าจะแลกอ่ะต้องแลกอ่าตัวละครที่เรามีจริงๆไงมันถึงจะใช้งานได้อ่าประสิทธิภาพสูงสุดเนาะแต่ถ้าจะให้ตัวอื่นใช้จริงๆบางอุปกรณ์มันก็ได้ไง กับบางบางอุปกรณ์แล้วกัน ก็คิดไม่ออกคิดคิดยากก็ ผมมองว่าผมคงจะไม่โชคร้ายสุ่ม ตู้อุปกรณ์หลังๆที่มันมีตัวอุปกรณ์ซีมอนแล้วผมจะได้อุปกรณ์มาซ้ำแล้วกัน ก็ไม่รู้จะเลือกอะไรเอา True Jaeger มาเลยแล้วกัน สำหรับปืนของซีมอนนะเนาะแต่ตัว ฮีโร่หรือว่า unit มันผมไม่มีแน่นอน ไม่มี ตามนี้เลยนะครับ เนี่ย นั่นแค่นี้นอนๆคุณผู้ชมทำตามแค่นี้นะ โอ้ยี่สิบ ticket ตั๋วไปแล้วนะสำหรับสุ่ม Fairy Tail Part One นะ หลักๆว่าก็เกมก็คงอยากให้เราได้มี ไม่ไม่นัดติดก็รู้ที่เล่นสักตัวนึงแหละ ก็หวังว่านะ สีรุ้งไหมอักษรไม่รุ้ง ลุ้นยากอะ่ะ โอ้โห ไม่ได้ลุ้นเลยดีกว่า อย่าจะพูดเขาว่าลุ้นยากเลย ไม่ได้ลุ้นเลยนะอีตรงเนี้ย อืม ไปอย่างรวดเร็ว อ่าสุ่มแค่สิบเอ็ดตัวรอบนี้พอนะ จริงๆอะผมต้องการแค่จะสุ่มยี่สิบตัวนะ แล้วจะเก็บไอ้เจ็ดตัวแรกที่ได้จากการ login อะไว้ต่างหาก แล้วก็ สุ่มขั้นต่ำของสำหรับไอ้ถ้าเกิดเรามีตั๋วเกินเงี้ยมันก็เป็นสิบเอ็ดอะถ้าเรามีไม่ถึงอย่างมากก็แค่สิบไง อืม อันนี้มาเล่น maximum limit สูงสุดของการสุ่มก็สิบเอ็ดก็สิบเอ็ดก็สิบเอ็ดวะ การันตีห้าดาวตัวหนึ่งแต่ ตัวอะไรไม่รู้ ได้แค่ได้แค่การันตีตัวหนึ่งอะอืม อืมเนี่ย ถ้ามันโหลด cutscene เข้าก็ เออตามนั้นแหละ มันก็ไม่โหลด หวังได้แต่หวังยากนะสำหรับเกมเนี้ย นอนๆไปเด้ อ่ะเดี๋ยวย่อยตัวละครก่อนสักครู่นะแล้วเดี๋ยวกลับมาสุ่มแอสโตรอบสุดท้ายนะครับ ก็หลังจากอ่าย่อยตัวละครเสร็จแล้วนะครับก็แน่นอนแอสโตรเป็นที่พึ่งสุดท้ายของผมแล้วนะ อาจจะสำหรับ บางคนอ่ะอาจจะไม่จำเป็นก็ได้สำหรับแอสโตนะแบบว่าคนดวงดีเนาะสุ่มแค่อ่า ตัวตั๋วเนาะ ticket ก็ได้แล้วหรือบางคนแค่เนี่ยเริ่มมาหน่อๆห้าสิบแรกการันตีได้เลย ก็ดวงแล้วแต่คนแล้วกันบู๊น้ำมันไส้เอาสักหน่อยเลยแล้วกันนะไหนๆก็ไหนๆแล้วห้าตั๋วเล่นแม่ง <laughs> เกมดีแจกเยอะแจกจริงแจกจังก็ดีนะแต่ว่า อืม late game ก็พอตัวนะ ขอให้แจกเยอะขนาดไหนแต่ late game ก็อย่างเงี้ย เกลือไปดิ จริงๆเป็นไม่ได้ก็อย่าหาทำแล้วกันอย่างเงี้ยไม่ดี แอสโตน สักตัวนึงอะสองตัวมันมีแค่สองตัวเรื่องเรื่องอะขอแค่สักตัวหนึ่งอะมันก็มันก็น่าจะเพียงพอนะลูซี่ก็ได้ เก่งไม่เก่งก็ไม่ว่ากันแต่ขอสักตัวนึงก่อนที่เป็น crossover limited อ่า ซีดเลย อ่า เอ๊ะ อะไรว่าเหมือนมีได้เลยนะคุณคุณ อ่าที่พึ่งงูก็พึ่งไม่ได้ ว่าอะไรมันจะแย่ขนาดนี้วะ สรุปยังไม่มีด้วย โอ้กูดีใจไหมเนี่ยแม่งไม่มีก็ไม่มี อืม อ๋อแล้วก็ไหนๆก็ไหนๆนะครับก็เผื่อสำหรับบางคนที่เล่นเกมนี้ใหม่ๆเนาะถ้าเราอาร์ limit break ตัวตรงเนี้ยขั้นของขั้นของแต่ละช่องเนาะถ้าเกิดเรา ใช้ตัวเหรียญ ยู บี แอล บี อ่า ยู บี Stone หรือตัวละครซ้ำกันมาทับกินเงี้ยจน max แล้วอะถ้าเรากินรอบต่อไปยังไงก็ได้แอสโตนแน่นอนเหมือนเดิมห้าร้อยแต่เปลี่ยนจากการที่ตัวช่อง limit break ปกติถ้ามันไม่เต็มมันก็จะปลดไปหนึ่งช่องหนึ่งช่องใช่ไหมก็กลายเป็นว่าได้ Rainbow Gem ซ้ำเอ้ยได้ Rainbow Gem ตอบแทนตอบแทนมาเป็นจำนวนหนึ่งเม็ดแล้วกันก็ถือว่าดีอ่ะเนี่ยเนี่ยก็ก็คือหนึ่งในอีกวิธีหนึ่งในการหา Rainbow Gem ง่ายๆนะ ก็คือคุณต้องมีตัวนั้นซ้ำเยอะๆมากแล้วก็ เรียกได้ว่าคุณต้องเกลือในระดับหนึ่งนะถึงจะได้ตัวซ้ำมาย่อยขนาดเนี้ยอืมเกลือเกลือ ก็ ไม่ได้ไม่ได้ผมขออีกสักสองทีเนี่ย ห้าร้อย เอส ตัวผมก็ลุ้นถึงแม้ว่าจริงๆเปอร์เซ็นต์ในการออกมันค่อนข้างที่จะต่ำเตี้ยเลี่ยดินด้วยนะ อืมหวังยากมากๆมากถึงมากที่สุด สีฟ้าโอเคสีทองแดงเออผมเรียกสีแดงเป็นสีทองแดงนะสำหรับไอตัวเนี้ยมันจะมีสีแดงสีทองสีฟ้าถ้าสีฟ้าก็พวกอโวเคนไงแต่ถ้าไม่ใช่ฟ้า ก็ไม่ต้องคุยแล้วนะ <laughs> ก็ สำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับถ้ามัน อ่านานไปแล้วก็น่าเบื่อขออภัยด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ขออภัยถ้าไม่ได้ลงคลิปนานเลยเลยนะครับคือเบื่อจริง เบื่อคือ ไอตัวอีเวนต์ก่อนเนี่ยมันก็ดีแหละของตัวไอด่านนะแต่ก็ไม่ไม่มีเวลาทำคลิปจริงๆครับช่วงผ่านมายุ่ง ส่วนตัวด่านเดี๋ยว ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดผมว่ามันก็ไม่น่าจะเล่นยากหรอกมั้งต้องไปดูที่ตัวด่านด่านสองด่านสุดท้ายอะว่ามันจะขนาดไหนเชียว อุปกรณ์อุปกรณ์ค่อยพูดถึงความสามารถทีหลังแล้วกันคลิปหลังแล้วกันอืม ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมมากๆนะครับขอบคุณครับ